อาชญากรไร้พรมแดนที่ไม่รอดพ้นเงามังกร ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จีนประกาศสงครามกับอาชญากรรมข้ามชาติรูปแบบใหม่ เครือข่ายหลอกลวงออนไลน์ การพนันผิดกฎหมาย และค้ามนุษย์ ที่มักตั้งฐานในประเทศเพื่อนบ้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น เมียนมา กัมพูชา ลาว และฟิลิปปินส์ ผู้บริหารศูนย์เหล่านี้จำนวนมากเป็นชาวจีนเชื้อสายเดียวกับเหยื่อ
这个地方真完小，我们合张影吧。
แต่เลือกจะหลบหนีออกนอกประเทศ แล้วใช้เงินมหาศาลสร้างอาณาจักรสีเทา จนบางคนกลายเป็นนักธุรกิจผู้ทรงเกียรติในประเทศที่ตนไปพำนักอยู่ แต่สุดท้ายเส้นทางเหล่านั้นจบลงในคุกหรือหน้าศาลจีน เมียนมาครอบครัวหมิง จากเจ้าพ่อโกกัง สู่ประหารชีวิต ในเขตโกกัง ทางตอนเหนือของเมียนมา มีเมืองชายแดนชื่อเหล่าไค ซึ่งคนท้องถิ่นเรียกกันว่า เมืองจีนในเมียนมา เพราะแทบทุกป้ายเป็นภาษาจีน นั่นคือฐานใหญ่ของครอบครัวหมิง ตระกูลผู้ทรงอิทธิพลที่ควบคุมทั้งธุรกิจ คาสิโน และเครือข่ายสแกมออนไลน์ที่หลอกชาวจีนหลายหมื่นคนให้สูญเงิน รายงานของศาลจีนระบุว่า แก๊งนี้ใช้ทั้งแรงงานบังคับ การกักขัง และการทำร้าย เพื่อบังคับคนให้ร่วมขบวนการหลอกลวง เมื่อจีนกดดันรัฐบาลเมียนมาให้ส่งตัวผู้เกี่ยวข้องกลับประเทศ ตระกูลหมิงบางส่วนพยายามหลบหนี แต่ถูกจับและส่งมอบให้จีน เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า ศาลประชาชนกลางเมืองเหวินโจวตัดสินประหารชีวิตสมาชิกหลักของตระกูลหมิง สิบเอ็ด คน อีก แปดสิบ คนได้รับโทษจำคุกยาวตั้งแต่ ห้า ปีจนถึงตลอดชีวิต คำตัดสินดังกล่าวสะเทือนถึงทุกศูนย์สแกมในภูมิภาค จีนแสดงให้เห็นว่าต่อให้ฐานอยู่ต่างแดน ก็ไม่มีที่ใดปลอดภัย กัมพูชา เฉอจี้เจียง นักธุรกิจพันล้าน ผู้ถือพาสปอร์ตกัมพูชา ชื่อของเฉอจี้เจียง กลายเป็นสัญลักษณ์ของนักลงทุนจีนสีเทา ที่แผ่อิทธิพลในกัมพูชาและเมียนมา เขาเกิดที่มณฑลหูหนานประเทศจีน แต่ภายหลังได้สัญชาติกัมพูชา ผ่านช่องทางพิเศษในโครงการดึงดูดนักลงทุนต่างชาติ เขาสร้างอาณาจักรธุรกิจขนาดใหญ่ ทั้งคาสิโน รีสอร์ท และโครงการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ เค เค Park ในเมืองเมียวดีของเมียนมา แต่เบื้องหลังกลับถูกกล่าวหาว่าเป็นศูนย์สแกมและค้ามนุษย์ข้ามชาติ เมื่อรัฐบาลจีนเริ่มกวาดล้างศูนย์สแกมในปี สองพันยี่สิบสาม เขากลายเป็นบุคคลที่ต้องการตัวในคดีฉ้อโกงมูลค่ามหาศาล ปี สองพันยี่สิบสอง เขาถูกตำรวจไทยจับกุมตามหมายจีน แม้จะถือพาสปอร์ตกัมพูชา แต่สุดท้ายศาลไทยมีคำสั่งให้ส่งตัวกลับจีนเพื่อดำเนินคดี ในสื่อจีนมีการรายงานว่า เฉอเป็นตัวอย่างของชาวจีนที่เปลี่ยนสัญชาติ แต่ยังหนีเงื้อมือกฎหมายไม่พ้น กัมพูชา เครือข่ายนักลงทุนจีนในกัมพูชา รวยด้วยการซื้อสัญชาติ หลังจากกรณีเฉอจี้เจียง สื่อในภูมิภาคเริ่มขุดลึกถึงปรากฏการณ์พาสปอร์ตทองคำของกัมพูชา ที่อนุญาตให้ชาวต่างชาติ โดยเฉพาะนักลงทุนจีน ซื้อสัญชาติได้โดยการบริจาคเงิน หรือทำธุรกิจระดับใหญ่ หลายคนในกลุ่มนี้ถูกสื่อระบุว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน และศูนย์หลอกลวงในเมืองสีหวิล และปอยเปต บางรายยังได้รับเชิญเข้าร่วมงานทางการเมือง หรือถ่ายรูปคู่กับผู้นำท้องถิ่น แต่หลังปี สองพันยี่สิบสี่ จีนได้ลงนามข้อตกลงความร่วมมือด้านความมั่นคงไซเบอร์กับกัมพูชา เมื่อมีรายงานการฉ้อโกงที่กระทบพลเมืองจีน ทางการปักกิ่งสามารถร้องขอข้อมูล และการส่งตัวผู้ต้องสงสัยกลับประเทศได้โดยตรง นับตั้งแต่นั้นมา มีนักลงทุนเชื้อสายจีนหลายคนถูกจับกุมหรือตรวจสอบทรัพย์สิน แม้จะถือสัญชาติกัมพูชาแล้วก็ตาม วงเวียน Cross the Border ในลาว ฟิลิปปินส์ และไทย เครือข่ายโครงข่ายเดียวกัน ไม่เพียงแต่เมียนมาและกัมพูชา เครือข่ายสแกมจีนยังขยายเข้าสู่ลาว ฟิลิปปินส์ และไทย ในบางพื้นที่มีศูนย์เทคโนโลยีที่อ้างว่าเป็นเขตอุตสาหกรรม แต่แท้จริงใช้เป็นฐานดำเนินการหลอกลงทุนหรือฟอกเงิน รัฐบาลจีนร่วมมือกับหลายประเทศอาเซียนในการส่งตัวผู้ต้องสงสัยกลับ เฉพาะในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า มีรายงานว่าชาวจีนกว่า สองหมื่น คนถูกส่งกลับจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายคนถูกจำคุก บางส่วนอยู่ระหว่างพิจารณาคดี และบางรายถูกตัดสินประหารชีวิตตามกฎหมายต่อต้านการฉ้อโกงทางไซเบอร์ของจีน บทสรุป เงาของกฎหมายที่ข้ามพรมแดน เรื่องราวเหล่านี้เผยให้เห็นว่า สัญชาติหรือเขตแดนไม่อาจเป็นเกราะกำบังได้อีกต่อไป จีนได้แสดงจุดยืนชัดว่า ไม่ว่าผู้ต้องหาจะอยู่ที่ใด ถือพาสปอร์ตประเทศใด หากความผิดนั้นกระทบต่อชาวจีนจำนวนมาก รัฐจะตามกลับมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุด จากครอบครัวหมิงที่ถูกประหารชีวิต ถึงเฉอจี้เจียงที่รอ ทั้งหมดคือภาพสะท้อนของยุคที่อาชญากรรมออนไลน์ไร้พรมแดน แต่ก็เริ่มไม่มีพรมแดนเช่นกัน
ขอบคุณที่รับชมและให้กำลังใจครับ